ตี 4ตี 5แล้วนะตี 5แล้ว เล่นตัวละครนี้ก็ผิวอยู่ผิวสบายอยู่ ตัวที่กูซื้อมาดูเอาบอกไม่ถูกกูไม่รู้จัก คนมาว่าเหี้ยตกใจหมด ยิงไม่กี่หนนะคนใจร้าย ตายสักทียังเหลืออยู่ เก็บตอนนี้กูต้องเก็บยาเก็บ นี่ให้ได้เยอะ
เคยถามตัวเองบ้างไหม ว่าเกิดมาเพื่ออะไร เกิดมาทำไม ไอ้เนรคุณแผ่นดิน
เฮ้ยกูตายโอ้ เลิกเล่นละไม่เล่นละ กว่าแล้วกูต้องหาเพื่อนเล่นจริงๆหรอกไปสร้างเทสอยู่ไรเหี้ยไม่เจอกันแล้วกัน ไม่ไหวแล้วว่ะ
เอาพี่ตาย beginner ป่ะเนี่ยพี่ตาย beginner หรือ official
เจอคนเหี้ยฟาร์มอยู่โอ้หมั่นไส้แล้วว่ะ ยากูก็เก็บมาตั้ง 3-4 อันเลยเหี้ย มารอ4 นาทีอีกเดี๋ยวพรุ่งนี้ดูก่อนถ้ากูหงุดหงิดเมื่อไหร่กูจะไปซื้อแล้วพรุ่งนี้พรีเมียม ไม่ก็สร้างห้องก็ต้องดูละไม่ไหวละ หมั่นไส้อยู่ไอ้เหี้ยพวกเหี้ยเนี่ยดักฟาร์มอ่ะไอ้เหี้ย คนเดียวแม่งไม่ไหวจริงไหมเหี้ยแม่งเอ้ยนั่งฟาร์มชิวๆก็